สวัสดีค่ะ เราจะพูดถึงตัวแปรสุ่มนะคะ ในหัวข้อ สามจุดสาม นะคะ การหาค่าคาดหมายและความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องนะคะผศ Jinpatip Srimuang นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะ ในสัปดาห์ที่คราวที่แล้วนะคะ เราพูดไปแล้ว คราวนี้เราก็จะมาพูดถึง สามจุดสาม นะคะ การหาค่าคาดหมายและความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่อง สามจุดสาม การหาค่าคาดหมายและความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่อง การหาค่าคาดหมายและความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม เป็นพื้นฐานของคุณสมบัติของการแจกแจง distribution รูปแบบต่างๆ ค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม ชนิดไม่ต่อเนื่อง ถ้า x เป็นตัวแปรสุ่ม ชนิดไม่ต่อเนื่อง ค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x คือ สูตรการหาค่าคาดหมายนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือ e แล้วก็ e ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ x นะคะ x ตัวแปรสุ่มใหญ่นะคะ เท่ากับ summation ของมีตัว x ตัวใหญ่แล้วก็ i นะคะ summation นะคะ x ตัวใหญ่แล้วก็ i แล้วก็ p ของ x นะคะ ก็คือ i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n นะคะ หรือเท่ากับ all all x นะคะ all x หรือเท่ากับ all x ทุกทุกค่าของ x นะคะ แล้วก็ xi นะคะ คูณกับ px นะคะ หรือเท่ากับอะไรคะ e ของ x จะเท่ากับ mu นะคะ e ของ x คือค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มจะมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยของความแปรปรวน ตรงนี้พยายามจำนะคะ โอเคนะ บอกให้จำนะ สูตรคืออย่างนี้นะ สูตรคืออย่างนี้นะ คราวที่แล้วเราหาอะไรคะ หาแค่ px ใช่ไหม p ของอะไรคะ p ของ x ใช่ไหมที่เท่ากับ x เล็กนะ ที่เท่ากับ x เล็กนะ อ่า ตรงนี้ก็คือ summation แต่ตรงนี้จะไม่มี x ตรงนี้นะ ตรงนี้จะต้องมี x ด้วยนะคะ จะมี xi นะคะ ต่างกันตรงนี้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราหาคือเท่ากับอะไรคะ เท่ากับอะไรคะ summation ใช่ไหม summation แล้วอะไรคะ px เลยใช่ไหม px ใช่ไหม px อย่างนี้ใช่ไหมอ่าตรงนี้ summation px all x ใช่ไหมคะ all x ทุกๆค่าของ x เลย ทุกๆค่าของ x ใช่ไหมคะ เนี่ย x นะคะ นี่คือการหาความน่าจะเป็นไปแล้ว ตรงนี้เราจะหาค่าคาดหมายนะคะ หาค่าคาดหมายนะ อันนี้ความน่าจะเป็นนะ อันนี้คือ p นะคะ เป็นความน่าจะเป็นนะ ที่เราเรียนไปแล้วเนาะ อ่ะ นี่ต่อนะ อันนี้จำนะครูบอกให้จำนะ เผื่อมีข้อสอบปุ๊บจำให้ได้เลย อ่ะ อ่าน สูตรกฎของค่าคาดหมายนะคะ ข้อที่หนึ่ง e ของ a จะมีค่าเท่ากับ a เมื่อ a เป็นค่าคงที่ใดๆนะคะ a เป็นตัวเลขนั่นเอง ค่าคงที่ก็คือตัวเลขนะคะ เมื่อ a เป็นตัวเลข นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง e ของ a แล้วก็ x กำลัง k เราดึง a ออกมาข้างหน้าเลย ก็จะได้เป็นเท่ากับ a e ค่าคาดหมายของ x ที่กำลัง k เมื่อ a และ k เป็นค่าคงที่ เมื่อ a และ k เป็นตัวเลขนั่นเองนะคะคงที่ก็คือตัวเลข ต่อไปข้อที่สาม e ของ ax บวก b เท่ากับ a e ของ x บวก b เมื่อ a และ b เป็นค่าคงที่นะคะ ข้อที่สี่ e ของ x คูณ y นะคะ ตัวแปรสุ่ม x กับ y คูณกัน ก็จะได้เป็น e ของ x ตัวแปรสุ่ม x คูณกับ e ของตัวแปรสุ่ม y ค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x คูณกับค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม y เมื่อ x และ y เป็นอิสระต่อกันนะคะ เมื่อ x และ y เป็นอิสระต่อกัน ต่อไปข้อที่ห้า e ของ x บวกลบ y เท่ากับ e ของ x นะคะ บวกหรือลบก็ได้ e ของ y นะคะ เมื่อ x และ y ทั้งสองค่าเป็นตัวแปรสุ่มนะคะ ถ้าเป็นบวกก็เป็นบวกนะคะ ถ้าเป็นลบก็เป็นลบนะคะ อืม ต้องเท่ากันไม่ใช่ บวกอย่างหนึ่ง บวกทางนี้ก็ต้องเป็นบวกด้วยนะคะทางซ้ายเป็นบวกทางขวาก็เป็นบวกถ้าถ้าทางซ้ายเป็นลบนะคะ e ของ x ลบ y เท่ากับ e ของ x ลบด้วย e ของ y นะทางขวาก็ต้องเป็นลบด้วยอ่ะเรามาดูนะคะตอนนี้ครูจะยกตัวอย่างเช่น อ้าวข้อหนึ่งถึงข้อสามให้ดูนะคะ e ของ a นะอ่ะ e ของ a เท่ากับห้าเมื่อ a เป็นค่าคงที่ e ของ a เท่ากับอะไรคะเท่ากับ a นะคะ e ของ a เท่ากับ a เนี่ย e ของ a เท่ากับ a เนี่ย เมื่อ a เป็นค่าคงที่อย่างเงี้ยนะคะอ้าวสมมติถ้า e ของ a เป็นห้าล่ะอ่าถ้าเป็นห้านะ e ของห้าก็จะมีค่าเท่ากับห้านะคะเมื่อห้าเป็นค่าคงที่ห้าเป็นตัวเลขโอเคไหม อ่าต่อไป e ของ ax กำลังสามเท่ากับ เท่ากับอะไรคะเท่ากับตรงนี้ก็ต้องเป็น a ดึง a ออกมานะคะ a e x กำลังสามเมื่อ a เป็นค่าคงที่อ่ะเช่นอะไร e ของ ห้า x กำลังสามเท่ากับดึงห้าออกมาเห็นไหมฮะดึง a ออกมาอย่างเงี้ยดึง a ออกมา อ่ะแล้วก็ห้า e ของ x กำลังสาม ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะข้อสาม e ของ ax บวก b นะคะเท่ากับ a e ของ x บวก b นะคะเมื่อ a และ b เป็นค่าคงที่เราก็จะได้เป็นอะไรคะ e ของ ห้า x บวกหกเท่ากับอะไรคะ ห้า e x บวก e หก e หกก็เท่ากับข้อที่หนึ่งนะคะ e หก e ของ a มีค่าเท่ากับ a นะคะ e ของห้าก็มีค่าเท่ากับห้า e ของหกก็มีค่าเท่ากับหกก็เลยได้เท่ากับ ห้า e x บวกหกโอเคไหม มีใครจะถามอะไรไหมคะ อ่ะทีนี้เราจะมาหา การหาค่าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่อง ค่าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x เป็นการบอกถึงการกระจายของ ค่าตัวแปรสุ่มถ้าค่า ความแปรปรวนมีค่ามาก ได้จากการกระจายตัว ของตัวแปรสุ่มมาก ถ้า แต่ถ้าความแปรปรวน มีค่าน้อยได้จากค่าของตัวแปรสุ่มที่มีการกระจายน้อยนะคะเราก็จะได้สูตรการหาค่าความแปรปรวนนะคะ variance ของ x เท่ากับ e ของ x ลบด้วย e x ที่กำลังสองนะคะทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เป็นอะไรคะ Variance ของ v ของ x เท่ากับอะไรคะ e ของ x ที่กำลังสองลบด้วย e ของ x เนี่ยคือหาค่าคาดหมายนะคะ แล้วมายกกำลังสอง ซึ่งจะมีค่าน้อยกว่า e ของ x แต่ละตัวที่ยกกำลังสองนะคะ เพราะนั้นถ้าหาความแปรปรวนแล้วจะไม่ติดลบความแปรปรวนต้องเป็นบวกเสมอนะคะ ถ้าใครหาความแปรปรวนติดลบแสดงว่าหาผิดนะคะ หรือเราเราก็จะได้เป็นอะไรคะ variance ของตัวแปรสุ่มหรือ v ของ x เท่ากับซิกมากำลังสองของ x นะคะ ตรงนี้ก็จำไว้ด้วยนะคะเผื่อมีข้อสอบอะไรที่ครูเขียนสัญลักษณ์แล้วเราจำได้ไหมอย่างนี้นะคะอ่าก็จำไว้ อันนี้ก็จำนะคะ สูตรในการหานะจำอันนี้ก็ต้องจำนะคะ ก็ต้องจำนะคะอืมกฎก็ต้องจำเหมือนกัน e ของ x กำลังสองนะคะ ตอนแรกเราหา e ของ x ตรงนี้ไม่มีกำลังสองนะคะ ตรงนี้พอมีกำลังสองปุ๊บ ตรงนี้ก็ต้องยกกำลังสองนะคะ ก็จะเป็น summation ของ x ที่กำลังสองคูณกับ p ของ x i นะคะ i เท่ากับหนึ่งถึง n นะคะ หรือ summation ของ x ที่กำลังสองคูณกับ p ของ x or x ทุกๆค่าของ x นะคะ ตรงนี้อย่าลืมยกกำลังสองด้วยนะ แต่เมื่อกี้เราหา e ของ x เฉยๆ มันก็ไม่มีอะไรคะ ตรงนี้ก็จะเป็น summation ของ x แล้วคูณกับ px เลย แต่ตรงนี้มันมีกำลังสอง มันก็เลยต้องยกกำลังสองนะคะตรงนี้กำลังสองอ่ะจำไว้นะ ตรงนี้อ่ะพอเราหาเสร็จแล้วเราก็มาใส่ตรงไหนคะ หาได้เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะ มาใส่ตรงนี้นี่ มาใส่ตรงนี้ มาใส่หาค่า หาค่าตรงนี้แล้วเอามาใส่ตรงข้างหน้านะคะ อันนี้หาค่าคาดหมายแล้วมายกกำลังสองแค่นั้นเอง ที่เราได้สูตรไปแล้วเนาะ ตรงนี้ไม่ต้องยกกำลังสองจะเป็นค่าคาดหมายทันทีแค่นั้นเอง ไม่ได้ยากมากนะคะจำสูตรได้แล้วก็ใช้สูตรให้เป็น ทีนี้เรามาดูกฎของความแปรปรวนจำให้ได้นะคะหนึ่ง v ของ a จะเท่ากับศูนย์เมื่อ a เป็นค่าคงที่ v ของห้าก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ v ของ x บวก a ก็เท่ากับ v ของ x เมื่อ a เป็นค่าคงที่ v ของ x บวกหกเช่นนะคะ ก็จะได้เป็น v ของ x เลยบวกกับ v ของหกก็เป็นศูนย์ไปเหมือนข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไป v ของ ax เท่ากับ a กำลังสอง v ของ x เมื่อ a เป็นค่าคงที่ เช่น v ของห้าจะมีค่าเท่ากับห้ากำลังสอง a กำลังสอง ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้าก็จะเป็น v ของ x ก็เท่ากับยี่สิบห้า v ของ x นะคะ ตรงนี้ ได้ไหม อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ให้ x แทนกำไรจากการลงทุนทำธุรกิจของเครื่องสำอางนะคะ ในบริษัทแห่งหนึ่งด้วยการแจกแจงความน่าจะเป็น P ของ x เท่ากับ x เล็กในหนึ่งเดือนกำไรคือแสนบาท x นะคะ เท่ากับ หนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสนนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ P ของ x ที่เท่ากับ x เล็กถือหรือเท่ากับ P ของ x เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ในกำไร หนึ่งแสน บาทกำไร สองแสน นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กำไร สามแสน คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะคะกำไร สี่แสน คือ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะคะกำไรอะไรคะกำไร ห้าแสน ศูนย์จุดสองห้า นะคะ จงหาค่าเฉลี่ยและความแปรปรวนของ x นะคะ เราก็มาดูนะคะ เราก็จะหาสูตรนะคะ e x เท่ากับ summation ของ x i คูณด้วย p x นะคะ i เท่ากับ หนึ่งถึง n นะคะ เราก็จะได้เป็น i เท่ากับ หนึ่งถึงห้า x i คูณกับ p x นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ หนึ่งคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง บวก สอง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า บวก สาม คูณด้วย ศูนย์จุดสาม บวกด้วย สี่ คูณด้วย ศูนย์จุดสอง บวกด้วย ห้า คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า เราก็คูณเข้าไปนะคะ คูณเข้าไปเราก็ได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง บวกด้วย สอง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็จะเป็น สอง ห้า เป็น สิบ ทด หนึ่ง สอง หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะคะ สาม สาม เป็น เก้า ก็ได้ ศูนย์จุดเก้า นะ ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ สอง สี่ เป็น แปด ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ก็ได้เป็น ศูนย์จุดแปด ส่วน ห้า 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 เป็น ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ห้า ทด สอง ฮะ ห้า สอง สิบ เป็น สิบเอ็ด สิบสอง รวมกับตัวทด สอง ใช่ไหม ก็เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งเลื่อนไปก็คือ หนึ่ง สอง ก็เป็น หนึ่งจุดสองห้า นะคะ รวมแล้ว e ของ x ก็ได้เป็น สามจุดสามห้า นะคะ มีใครสงสัยอะไรไหม ตรงนี้ต้องทำให้เป็นนะคะ หา e ของ x ให้ได้ เดี๋ยวจะมาหาความแปรปรวนต่อ ทำได้ไหม ทีนี้ก่อนที่จะหาความแปรปรวนเราต้องหา e ของ x กำลังสอง ถ้าเราหา e ของ x กำลังสอง ตรงนี้ต้องยกกำลังอะไรคะ e ของ x ที่กำลังสอง ตรงนี้ก็ต้องยกกำลังอะไรคะ e ของ x ที่กำลังสองคูณกับ px ใช่ไหม อ่ะ เราก็ต้องหา e ของ x ที่กำลังสองก่อน ก็จะเป็น x ที่กำลังสองก็คือ หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกห้ากำลังสองคูณกับความน่าจะเป็นของแต่ละค่าไปที่กำไร หนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน ที่ยกกำลังสองก่อน แล้วคูณกับความน่าจะเป็นของมัน ก็จะเป็น e ของ x ที่กำลังสองเท่ากับ หนึ่งกำลังสองคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง บวกด้วย สองกำลังสองคูณกับ ศูนย์จุด หนึ่งห้า บวกด้วย สามแสน ที่กำไร สามแสน ยกกำลังสองคูณกับ ศูนย์จุดสาม บวกด้วยกำไร สี่แสน กำลังสองคูณกับ ศูนย์จุดสอง บวกด้วยที่กำไร ห้าแสน ยกกำลังสองคูณกับ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง หนึ่งกำลังสองก็เป็น หนึ่ง หนึ่งคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ สอง สอง เป็น สี่ สี่ คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็จะได้เป็นอะไรคะ ห้า ห้า สี่ เป็น ยี่สิบ ทดสอง สี่ สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบ ทดสอง แล้ว สี่คูณหนึ่ง ได้ สี่ ก็เป็น ห้า หก นะคะ รวมกับตัวทดสองก็เป็น ศูนย์จุดหก นะคะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม ยกกำลังสองก็คือเป็น เก้า เก้า คูณกับ ศูนย์จุดสาม เก้า สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด ก็คือทศนิยมสอง หนึ่งตำแหน่งใช่ไหม ก็มีสองค่าก็คือเป็น สองจุดเจ็ด นะคะ ทีนี้ต่อไป สี่ สี่ เป็น สิบหก สิบหก คูณด้วยสองก็เป็น สาม เท่าไหร่คะ เป็น สาม สอง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็เป็นอะไรคะ สามจุดสอง ไปนะคะ เลื่อนจุดไป ได้ สาม สอง แล้วทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ส่วน ห้า ห้า เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า เป็น หกร้อยยี่สิบห้า ทศนิยมสองตำแหน่ง ก็เป็นอะไรคะ หกจุดสองห้า บวกกันแล้วได้เป็น สิบสองจุดหนึ่งแปด นะคะ e ของ x เท่ากับ สิบสองจุดหนึ่งแปด ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย สามจุดสามห้า ที่ยกกำลังสองนะคะ แล้วเรามาลบกันนะคะ เราแทนค่าในสูตร v ของ x นะคะ ค่าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มนะคะ variance นะคะ จะเท่ากับ e ของ x ที่กำลังสองลบด้วย e ของ x ที่ทั้งหมดยกกำลังสอง e ของ x ที่ทั้งหมดยกกำลังสองเราหาได้แล้วคืออะไรคะ คือ สามจุดสามห้า ใช่ไหมคะ สามจุดสามห้า ตรงนี้ อย่าลืมมาใส่ด้วยตัวยกกำลังสองด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ล่ะคะ เราหาได้คือเท่าไหร่คะ สิบสองจุดอะไรคะ แปดห้า ใช่ไหม สิบสองจุดแปดห้า แล้วมาลบออกจากตรงนี้นะคะ แล้วก็เท่ากับค่า variance ที่เราจะได้ ความแปรปรวนจะไม่ติดลบนะคะ ความแปรปรวนจะไม่ติดลบนะคะ แทนค่าในสูตร เราก็จะได้เป็น หนึ่งจุดอะไรคะ หก สองเจ็ดห้า นะคะ ค่าความแปรปรวนเท่ากับ หนึ่งจุดสอง จุด หนึ่งจุดหกสองเจ็ดห้า อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นเลขเศษส่วนอย่างนี้ล่ะ ถ้ากำหนดให้ x เป็นตัวแปรสุ่มที่มีฟังก์ชันดังต่อไปนี้ x เท่ากับลบสองที่เท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ด x เท่ากับศูนย์เท่ากับสองส่วนเจ็ด x ที่เท่ากับสามเท่ากับสามส่วนเจ็ด x เท่ากับสี่เท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ด บวกกันแล้วหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสามเป็นหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดก็จะเท่ากับเจ็ดส่วนเจ็ดหรือมีค่าเป็นหนึ่งนะคะ ความน่าจะเป็นเป็นหนึ่งอยู่แล้ว เราก็หา e ของ x หาอะไรคะ e ของ สี่ x บวกสามยกกำลังสอง หาอะไรคะ ข้อคอควายหา e ของ x ลบด้วย สอง x ที่กำลังสอง หา variance ของ สอง x บวก ห้า อย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆหาไปนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เราหา e ของ x เราก็จะได้เป็นอะไรคะ หาตัวแปรสุ่มก็คือลบสองคูณด้วยหนึ่งส่วนเจ็ดบวกด้วยศูนย์คูณด้วยสองส่วนเจ็ดบวกด้วยสองคูณด้วยสามส่วนเจ็ดบวกด้วยสี่คูณด้วยหนึ่งส่วนเจ็ดซึ่งมาจากสูตรอะไรคะ summation เท่ากับ summation xi คูณกับ p xi นะคะ i เท่ากับหนึ่งถึง n ใช่ไหมที่เราหาไปแล้วนะคะ ตามสูตรนี้ที่เคยหา แล้วเราก็บวกกันไป อันนี้ได้เป็นอะไรคะลบสองใช่ไหมลบสองอันนี้เป็นศูนย์ สองสามเป็นหก สอง สี่คูณหนึ่งได้สี่เป็นสิบ สิบลบออกสองเหลือแปดส่วนเจ็ดนะคะ e ของ x ก็เท่ากับแปดส่วนเจ็ดออกมา ทีนี้เราจะหา e ของ x ที่เท่ากับแปดส่วนเจ็ดถ้าเราหา e ของ สี่ x บวกสามยกกำลังสองล่ะ เราก็จะเป็นอะไรคะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมหน้ากำลังสองเราตัวเลขก็คือหน้ากำลังสองคืออะไรคะ สี่กำลังสองใช่ไหมคะ บวกสองหน้าหลังตัวเลขคือสองคูณหน้าคูณหลังสองคูณอะไรคะ สองคูณสี่คูณอะไรคะคูณสามนะ คูณสามใช่ไหมคะ บวกหลังกำลังสอง บวกหลังกำลังสองหลังหลังคืออะไรคะคือสามที่กำลังสองใช่ไหมอันนี้คือเฉพาะตัวเลขนะทีนี้ตัวตัวแปรล่ะตัวแปรคือตัวมันเป็น สี่ x ใช่ไหมสี่กำลังสองใช่ไหมสี่ สี่ x ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือสี่กำลังสองกับ x กำลังสองนั่นเองตรงนี้ก็คือตัวแปร x ด้วยนะคะอย่าลืมตัวแปร x ด้วยนะคะตรงนี้ก็คือ สี่ x นะคะ อ่า นะอันนี้ครูคิดแต่เฉพาะตัวตัวเลขใช่ไหมตรงนี้อย่าลืมนะคะตรงนี้เราต้องมี x ด้วยใช่ไหม สี่ x นะ สี่ x คูณกับเนี่ย สอง สี่ แปด แปด สามเป็นยี่สิบสี่ x นะคะ อันนี้คือสี่ สี่ สิบหกแล้วก็ x กำลังสองไปตัวหน้าตรงนี้ก็จะได้ตัวนี้ออกมา ตรงนี้สาม สามเป็นเก้าอย่างเงี้ย พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ดึงตัวเลขออกมาตามกฎของอะไรคะกฎของค่าคาดหมายก็คือสิบหก e ของ x กำลังสอง x กำลังสองคืออะไร อ่าเราก็หาไป e ของ x กำลังสองได้เท่าไหร่ส่วนแล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ของ ex ex คือแปดส่วนเจ็ดนะคะบวกด้วย e ของเก้า e ของเก้ามีค่าเป็นเก้านะคะตรงนี้เราก็ใส่ตามสูตรไปแล้วก็จบแล้วเอาสิบหกมาคูณสามสิบสองส่วนเจ็ด e ของ x กำลังสองเราต้องหาอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้เรายังไม่หา ฉะนั้นเราก็ต้องเอายี่สิบสี่มาคูณแปดส่วนเจ็ดนั่นคือ e ของ x เราได้แปดส่วนเจ็ด e ของเก้าเท่ากับเก้าตรงนี้เราก็เอาสิบหกมาคูณสามสิบสองส่วนเจ็ดก็ได้เป็น ห้าร้อยสิบสองส่วนเจ็ดบวกด้วย ตรงนี้ยี่สิบสี่คูณแปดก็เป็นร้อยเก้าสิบสองส่วนเจ็ดบวกด้วยเก้า ทำส่วนให้เท่ากัน อันนี้ส่วนเป็นเจ็ดเหมือนกัน เจ็ดส่วนเจ็ดก็มีค่าเป็นหนึ่ง เก้าคูณด้วยเจ็ด เก้า เก้าเจ็ดหกสิบสามก็บวกกันได้เป็นเจ็ดหกเจ็ดนะคะ สามตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ เราจะหา e ของอะไรคะ x ลบด้วยสอง x กำลังสองนะคะ e ของ x กำลังสองคือได้สามสิบสองส่วนเจ็ดนะคะ ตรงนี้ก็คือ e ของ x ก็คือแปดส่วนเจ็ดลบด้วยคูณด้วยลบด้วยอะไรคะสองคูณกับสามสิบสองก็เป็นหกสิบสี่ส่วนเจ็ดก็จะได้ลบกันได้ติดอะไรคะแปดเจ็ดแปดคูณ อันนี้เจ็ดลบกันก็ติดอะไรคะ ติดลบไหมลบห้าสิบหกส่วนเจ็ดนะคะ ติดลบ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะติดลบห้าสิบหกส่วนเจ็ด แปดลบออกจากหกสิบสาม หกสิบสี่ก็เป็นลบนะคะ เครื่องหมายตรงนี้อย่าลืมนะคะ ลบห้าสิบหกส่วนเจ็ดไป ตรงนี้หาอะไรคะ หา variance ของ สอง x บวก ห้า เท่ากับอะไรคะ variance ของ สอง x บวกด้วย v ของ ห้า ก็เป็นศูนย์ไป ก็สอง สอง สอง เป็นสี่ สี่คูณด้วยอะไรคะ หนึ่งร้อยหกสิบส่วนด้วย สี่สิบเก้า ก็จะเป็นอะไรคะ สี่ ศูนย์ได้ศูนย์ สี่ หก ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สี่ หนึ่ง สี่ เป็นห้า เป็นหก หกร้อยสี่สิบส่วน สี่สิบเก้า ไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะเก็บคะแนนนะคะ ของตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ โดยการสร้างตาราง ก็คล้ายๆกันนะคะ ลองทำดูนะคะ มีใครจะถามอะไรไหมอ่ะ เราก็จะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันคราวหน้านะคะ